รายการแรกรายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะดำๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์ สวยๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ ท่านเขียวหรือท่านเบี้ยวนี่แหละนะ เป็นเหรียญแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมหูห่วงสวยๆนะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2513 นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2513 สวยๆแบบนี้เลย ดูห่วงนะคะ ห่วงจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ห่วงจะเป็นแบบนี้เลย ขอบข้างสวยๆนะคะ รายการที่ 2 นี้ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สีไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นสีอะไรนะ เป็นแบบนี้เลย เขาเรียกสีอะไรไม่ทราบ เป็นเนื้อ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ขา แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ คราบเก่าๆตามซอกยังพอเห็นนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง นี่นะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีรอยจานยันด้วยนะคะ ใต้ฐาน สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 3 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 4 เป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวแกะเสือติดปลายเขี้ยวยาวๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ ตัวเขี้ยวนะคะ จะมีรอยจานยัน รอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เขี้ยวแกะเสือไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณมีโค้ดด้านหน้านะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินค่ะ สภาพสวยแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ มีโค้ดด้านหน้า ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆ สภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนปี 2517 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ เขียนปี 2517 นะคะ มาพร้อมมีห่วง พร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะ มีห่วงในตัวนะคะ สวยๆแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 6 ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ไม่ทราบกุเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย ลาลักษณ์สีดำนะคะ ตามซอกตามเนื้อพระนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ลาลักษณ์ดำนะคะ ในเนื้อพระเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ขุนแผนนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษเป็นเนื้อโลหะสีเงิน หน้าตายังชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆสภาพดีนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 7 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ สีดำๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นลาลักษณ์สีดำหรือเปล่านะคะ มันแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมรัดนะคะ สีเงินๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังตันเลยนะ มาพร้อมห่วงค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้ เหรียญอาจารย์ฟั่นเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ขอบเหรียญสวยนะคะ หูห่วงสวยๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เหรียญอาจารย์ฟั่นไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ ส่วนตัวน้องดูไม่เป็นนะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงเนื้อผง สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 10 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ <coughs> เป็นพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์เนื้อกะลาเนี่ยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกะลาค่ะพี่ขาสวยแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อกะลาแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยหันด้านข้างนี่จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ แบบนี้ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆตัวเหรียญสภาพใช้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2521 มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองลงยาสีสวยๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ รายการนี้ รายการที่ 12 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 เป็นพระปิดตาพิมพ์สารเสียนค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์สารสามเสียนนะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สภาพดีสภาพสวยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ใต้ฐานเป็นยันแบบนี้ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 13 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆสภาพใช้ค่ะ เหรียญนี้สภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม เนื้อโลหะสีเงินสภาพใช้ ด้านหลังจะเขียนปี 17 ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ รายการที่ 14 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเอาเป็นว่าไม่รู้เนื้อแล้วกันนะคะมันสีดำๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังดอกจันตรงสวยนะคะตัวเหรียญเป็นปี82สภาพดีสภาพสวยมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองนะคะ พร้อมนำขึ้นคอได้เลยเหรียญนี้นะคะ300 บาท300 บาทค่ะเหรียญนี้ เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่15 300 บาทพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะองค์นี้ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เนี่ยนะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก รายการที่16นี้นะคะ300 บาท300 บาทค่ะรายการที่16รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17ค่ะเป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย รูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยรายการที่17นะคะ300 บาท300 บาทค่ะรายการที่17รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่18รายการที่18นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพิมพ์นั่งพานนะคะองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อคูณพิมพ์นั่งพานนะคะเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆมีโค้ดด้านหน้า หน้าตาชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเลยนะคะองค์นี้ สภาพดีสภาพสวยเลยนะคะ ด้านหลังเขียนปี37ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 37 เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ สภาพเก่าเลยนะคะ องค์นี้สภาพเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2511 นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ไม่ทราบกุนะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆตามซอกเห็นชัดเจนเลย สวยเดิมเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง รายการที่ 20 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 รายการที่ 21 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเก่าๆนะคะ ลงยาสีทั่วทั้งกรอบแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ องค์นี้จะมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะ นี่นะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่ 21 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อโลหะสีเงินนะคะ ปี 2460 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อโลหะสีเงินปี 2460 เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเก่าสภาพดีมีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้ รายการที่ 22 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักแห้งๆร่อนๆเก่าๆแบบนี้เลย พระเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆรักร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 23 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 24 เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะองค์นี้ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยค่ะ สภาพดีสภาพใช้ รายการที่ 24 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะ เหรียญหลวงปู่อีเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า เนี่ยนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2504 นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2504 นะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมใส่กรอบสีทองสวยๆนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่ 25 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย มีน้ำทองวิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ คราบเขียวๆนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจน สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ สวยๆเดิมๆ มีโค้ดตรงใต้ฐานค่ะ รายการที่ 26 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ปี 2521 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สวยเดิมสภาพดี ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ กันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ 27 นี้ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อหนึบๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะล่องอกสีสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่ 28 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขา รายการเซตนะ เป็นเซตสวยๆเลย เริ่มจากเซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 นี้องค์ละ 500 บาท เซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 500 บาท เริ่มจากเป็น เขาเรียก ตะกรุด เอ๊ะ เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นเบี้ย เป็นเบี้ยนะคะ เป็นเบี้ยลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย น้องให้ดูนะคะ นี่นะ เป็นเบี้ยนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆเชือกเปื่อยๆเลยนะคะ มาตามสภาพเลย มีเสียงด้านในนะคะ มีเสียงด้านใน 500 บาทค่ะ 500 บาท รายการนี้นะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งกลีบบัวแบบนี้เลย เนื้อโลหะสีเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด เนื้อโลหะสีเงินนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2532 ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ 500 บาท 500 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นกะลาแกะลาหูค่ะ เป็นเนื้อกะลานะคะ เป็นเนื้อกะลา แกะลาหูมาแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ เป็นเนื้อกะลานะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย มีรอยจานยันนะคะ มีคราบ เนี่ยนะคะ คราบกะลานะคะ ติดแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชิน คราบเก่าคราบกุชัดเจนเลยนะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังมีรอยจานยันด้วยนะคะ สวยๆ มีรอยจานยันมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองฝังเพชรด้านหน้า มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการนี้นะคะ 500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง เดี๋ยวน้องจะให้ชมนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้ เม็ดตาเห็นชัดเจนนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 ตรงขอบมีบ่าแบบนี้ด้วยค่ะ เนื้อโลหะสีเงินตรงขอบมีบ่าแบบนี้ด้วยนะคะ สีสวยเลย มีบ่าทั้งสองข้างเลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อโลหะสีเงินนะคะ เป็นยันแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 มีบ่านี่ค่ะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ 500 บาท รายการต่อไปเซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทค่ะ เซตนี้นะคะ องค์ละ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตต่อไป เซตที่ 2 เซตนี้ค่ะ องค์ละ 800 บาท เซตที่ 2 องค์ละ 800 บาทนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากพระสมเด็จแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนื้อหนึบๆ เก่าๆ ลาลักดำนะคะ เห็นตามซอกทั่วทั้งองค์เลย รู้สึกว่าจะฝังไปในเนื้อพระด้วยนะคะ นี่นะ เนี่ยนะคะ ลาลักดำนะคะ ฝังเข้าไปในเนื้อพระแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สภาพดี มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ 800 บาทค่ะ เซตที่ 2 นะคะ 800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินบัวค่ะ เนื้อดินดำนะคะ แบบนี้เลย หายากนะคะ สวยๆ สภาพดี เนี่ยนะคะ สวยๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย 800 บาทค่ะ 800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ ตะกรุดหนังเสือ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ 800 บาท 800 บาท เซตนี้นะคะ องค์ละ 800 บาท เป็นเซตที่ 2 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตที่ 3 ค่ะ องค์ละ 1,500 เซตที่ 3 นะคะ องค์ละ 1,500 เริ่มจากเบี้ยนะคะ มีเสียงนะคะ เบี้ยมีเสียง ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย สวยนะคะ สวย แห้งๆเลยค่ะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นไม้แกะหนุมานนะคะ ไม้แกะลิงมาแบบนี้เลย เก่าๆมันๆตัวอ้วนๆเลยนะคะองค์นี้ ไม้แกะหนุมาน ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นงานะคะ เป็นงา เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นงานะคะ งาแกะแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังเป็นแม่นางกวักค่ะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการนี้นะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้ายแล้ว เซตสุดท้าย องค์สุดท้ายนะคะ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลค่ะ พระกิ่งเฉลิมพลนะคะ เนื้อนวะนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะสวยๆแบบนี้เลย ใต้ฐานจะเขียนว่าเฉลิมพลค่ะ เนี่ยนะคะ สวยแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานจะเขียนว่าเฉลิมพลนะคะ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลเนื้อนวะ 1,500 ค่ะ 1,500 จบแล้วนะ